ไม่สามารถใช้บัตรเครดิตใบนี้ได้ Lazada คืออะไรแก้ยังไงมาดูกันสำหรับคนที่จะผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตในแอป Lazada นะครับ แล้วเจอข้อความแจ้งเตือนมาว่า ไม่สามารถใช้บัตรเครดิตใบนี้ได้ตามในรูปนี้เลยนะ ก็จะมีอยู่สองกรณีนะครับ คือบัตรเครดิตใบนั้นนะหมดอายุไปแล้ว หรือว่ายกเลิกการใช้งานไปแล้วนะ ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป อันที่สองนะครับก็คือบัตรที่คุณมีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่บัตรเครดิต มันเป็นบัตรประเภทอื่น อย่างเช่นบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิต บัตรกดเงินสดนะ ซึ่งวิธีเช็คง่ายๆเลยนะ บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยไว้กดตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อเอาเงินออกจากบัญชีธนาคารเรา บัตรเดบิตเนี่ยเราต้องใส่เงินลงไปก่อนเราถึงจะซื้อของได้นะครับ ซึ่งสองตัวนี้ไม่สามารถผ่อนได้นะครับ ส่วนบัตรกดเงินสดเนี่ยสามารถกดเงินสดได้ตู้ เอ ที เอ็ม เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นเงินกู้นะ ไม่ใช่เงินในบัญชีธนาคารเหมือนบัตร เอ ที เอ็ม และยังสามารถผ่อนสินค้าได้ เพียงแต่ว่าการผ่อนสินค้าจะไม่เหมือนบัตรเครดิตนะ มันต้องไปทำเรื่องที่ธนาคารนะจะต้องโทรไปแจ้ง หรือว่ากดผ่อนชำระผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้น ไม่สามารถผ่อนผ่านแอป Lazada ได้นะครับ แล้วก็จะเสียดอกเบี้ยด้วย ไม่เหมือนบัตรเครดิตนะที่สามารถผ่อน Lazada ได้เลยและดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนวิธีแก้ไขนะครับ ก็แค่ใช้บัตรเครดิตจริงๆเนี่ยมาลงทะเบียนนะก็เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดใครไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยอาจจะไปสมัครบัตรกดเงินสดเนี่ยมาแทนก็ได้นะ เพียงแต่ว่ามันจะเสียดอกเบี้ยเพิ่มเติมเท่านั้น แล้วเราอาจจะต้องกดเงินสดเพื่อโอนเงินมาซื้อ หรือบางบัตรกดเงินสดเนี่ยเราสามารถกดซื้อบัตรธรรมดาได้เลยนะ และอย่าลืมไปแจ้งธนาคารว่าเราจะขอผ่อนสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ลองดูใน playlist หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์ ปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย